ของคนทั้งประเทศที่จะส่งสัญญาณถึงผู้มีอำนาจส่งสัญญาณถึงทุกคนในประเทศนี้ว่าเสียงของประชาชนต้องมีความหมายฝากทุกคนนะครับเราอยากเห็นการเมืองในวิถีก้าวไกลที่ตรงไปตรงมารักษาคำพูดนี่คือทิศทางการเมืองที่พรรคก้าวไกลเรายึดมั่น ดังนั้นสิบกันยาเรามีนัดกันฝากทุกคนช่วยกันชักชวนเพื่อนฝูงชักชวนลูกหลานให้กลับบ้านมาเลือกตั้งกันให้มากมากให้มากเป็นประวัติการของการเลือกตั้งซ่อมให้เลือกตั้งซ่อมครั้งนี้ เป็นเลือกตั้งซ่อมที่จะส่งสัญญาณว่าจังหวัดระยองเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนเลยส้มแล้วส้มเลย สิบกันยาจะเป็นวันสำคัญของเราชาวแกลงเขาชะเมาทุกคน ฝากทุกคนมาด้านซ้ายของรถนะครับเปิดช่องทางด้านขวาให้รถเคลื่อนตัวผ่านได้นะครับการจราจรจะได้ไม่ติดขัดไม่เป็นการรบกวนท่านอื่นๆที่มาจับจ่ายใช้สอยนะครับเราพยายามหาเสียงในวิถีของก้าวไกลที่จะไม่ทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับช่วยกันดูแลซึ่งกันและกัน ยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
ฝนตกแล้ว พยายามพยายามไล่รถอ่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวยังไงรถอาจจะต้องถอยขยับนะครับฝนตกแล้ว ขออะไรมาปิดเครื่องเสียงหน่อยลูกข้างล่างหาปูปูใครบอยอยู่ไหน หาอะไรมาคุมเครื่อง